เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับสองขา mini Stronger ความหนา สอง มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงออัพขว้างแรง เหยียบ ครับ เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับสองขา mini Stronger ความหนา สอง มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ ตัวนี้เล็กพริกขี้หนูหาที่โล่งกว้างนะครับ ไกลนะครับ รอบนะครับ รอบอีกรอบ ลดแรงส่งหน่อยเมื่อกี้พี่ปุ๊กขว้างแรงไป โอเค ผ่านครับ สี่หนึ่งลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเครอบเดียวพอเดี๋ยวสินค้าช้ำนะครับผ่านครับสี่สองลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ รอบครับ หลุดมือนะครับ มาแล้ว โอเคครับ ไกลกับชัวผ่านครับ สี่สามลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ แรงไป รอบนะครับ กูจะขว้างแรงมันจะกลับเลยมันจะเลยเป็นรอบที่สองลดแรงส่งนะครับ ปุ๊บ โอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ